อารมณ์ดีจังไปไหนเนี่ยป้า
ไปสถานีข้างหน้า
สถานีอะไรอ่ะ
หัวลำโพง
ร้านไม่ลับแต่ทำไมป้าไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวหัวลำโพงอร่อยแบบตะโกน
ป้าไก่ไม่จ่ายแพง
ร้านสไตล์วินเทจที่เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีริมบึงแก่นนครติดร้านป้าอ้วน ที่หัวลำโพงเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟน้ำตกน้ำใสและแหนมคลุกแค่เดินเข้าร้านนี่ก็หอมฟุ้งไปหมด ไม่ได้สวยแต่รูปนะจ๊ะ แต่แซ่บมาก ต้มยำที่ปรุงกับน้ำมะนาวสดเปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัว เครื่องในไม่มีกลิ่นคาว อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม เส้นใหญ่เย็นตาโฟกินแล้วนึกถึงรสชาติวัยเด็ก ซอสเย็นตาโฟไม่เปรี้ยวโดดหวานละมุนนวลอร่อยมาก แล้วเส้นใหญ่ของเขานะคือ the best วัตถุดิบดีมีกุ้งให้ด้วย ส่วนเมนูเรียกน้ำย่อยแหนมคลุกเค็มเปรี้ยวไม่เผ็ดอร่อยนะแต่เค็มไปหน่อยนึง เขาใส่หมูสับมาให้ด้วยจ้า ที่สำคัญราคาไม่แพงรับคนละครึ่งด้วย มาร้านนี้แนะนำทำใจร่มๆ เพราะมีกันแค่ สอง คน คุ้มค่ากับการรอคอย ร้านเปิด เก้าโมงถึงบ่าย สี่โมงหยุดวันอังคาร กดติดตามป้าไก่ไม่จ่ายแพงไว้สถานีต่อไปลงที่ไหนดี